การเพาะไก่นะครับ ลักษณะไหนนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ ก็สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับครูบ้านนอกฟาร์มในสวน Channel นะครับ อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงการเพาะไก่นะครับ ลักษณะไหนนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับนะก่อนอื่นผมก็ขอพูดถึงนะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เข้าสู่หน้าหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นช่วงฤดูกาลที่เราได้มีการเพาะไก่นักกีฬานะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่มีอุณหภูมิที่พอเหมาะ แล้วก็มีความชื้นที่ดีนะครับ ก็ทำให้เรานั้นสามารถมีลูกไก่ในช่วงนี้ได้เยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะมาพูดถึงในส่วนของการเพาะไก่นะครับ นักกีฬาแบบไหนที่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเพาะไก่นะครับ ในลักษณะของไก่สายเชิงนะครับ ซึ่งไก่สายเชิงนะครับ ถ้าใครสามารถเพาะนะครับ ได้ตามคำแนะนำนะครับ ที่ผมได้ให้พี่ๆนะครับในวันนี้ ซึ่งคำแนะนำนี้ไม่ได้เกิดจากผมโดยตรงนะครับ แต่ผมได้ไปพูดคุยนะครับ กับผู้ที่มีประสบการณ์ และก็จากตัวผมเองด้วยนะครับ ที่สามารถเพาะไก่ลักษณะนี้ออกมา แล้วก็มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนั่นเองนะครับ ซึ่งไก่ที่เราจะจะทำการเพาะนะครับ ในช่วงนี้ก็คือช่วงหน้าหน้าหนาวนะครับ ถ้าไก่หน้าหนาวตรงนี้เมื่อเราเพาะไปนะครับ ปีหน้านะครับ ประมาณกันยาตุลาเราก็สามารถที่จะเริ่มนะครับ จับจับไก่นักกีฬามาครอบสุ่มได้นะครับ แล้วก็จะทำให้ไก่นักกีฬานั้นมีอายุที่ดี และก็สามารถนำไก่นักกีฬานั้นออกไปสนามได้ยาวเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวนะครับนะ จนไปถึงนู่นครับ เมษานะครับ แล้วก็ช่วงพฤษภาเนี้ยไก่ก็จะเริ่มผัดขนแล้ว เพราะว่ามันจะเข้าสู่ช่วงหน้าหน้าฝนนะครับนะถ้าช่วงเข้าหน้าฝนไก่ก็จะเริ่มผัดขนนะ เราก็จะมีเวลาในการเล่น หรือมีเวลาในการเลี้ยงก็อยู่ที่กันยาตุลาพฤศจิกานะครับธันวามกรากุมภามีนานะเมษานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบแปดเดือนนะครับ ในการเล่นไก่นักกีฬาในช่วงนี้นะครับ ใช่แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเพาะไก่นักกีฬานั่นเองนะครับ ซึ่งไก่นักกีฬาที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือจะมีอยู่ด้วยกันสามสายพันธุ์นะครับ ที่เพาะแล้วมีเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่พอขายนะซึ่งไก่ก๋อยนั่นเองนะครับ ไก่ก๋อยนะครับจะมีทักษะในการเข้าเร็วเดินเร็วนะครับนะกัดได้ดีนะ ประกอบกับไก่ตราด ซึ่งไก่ตราดนั้นจะมี ทักษะนะครับหรือ ลีลาที่สวยงามเข้าปีกซ้ายปีกขวาขึ้นคอซ้ายคอขวานะครับก็ทำให้ มีการ ผสมผสานระหว่างก๋อยกับตาดก็ทำให้มีลีลาที่สวยงาม แล้วก็สามก็คือ ไซง่อน ก็จะมีความอึดความทน มีเบอร์แข้งซึ่งสามสายพันธุ์เนี้ย ถ้าเรานะครับมีไก่ก๋อยที่เก่งไก่ตาที่เก่งนะครับแล้วก็ ไซง่อนที่เก่ง มีสามสายนี้ เพราะเท่าไหร่ไม่พอขายนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจาก ประสบการณ์ตรงนะไม่ว่าจากรุ่นพี่ที่ผมได้นั่งพูดคุยแล้วก็จากตัวผมเองนะครับ ถ้าสามสายนี้นะครับ มีอยู่ในไก่ตัวไหนนะครับก็ถือว่าเป็นไก่ที่ เก่งในตัวแน่นอนนะครับแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำเพิ่มก็คือในส่วนของสายพนัส นะก็ทำให้ ลักษณะ ลีลานะครับครบทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ก็ ฝากพี่ๆนะครับ ว่าถ้าใครอยากจะ เพาะไก่นักกีฬาเพื่อไม่ ไม่ให้เสียเวลานะครับก็ อย่าลืมนะครับก๋อยตราดง่อนแล้วก็มีพนัสเข้ามานะครับก็ทำให้เรานั้นมีเท่าไหร่ไม่พอขายอย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับ อี พี หน้าผมจะมีเรื่องราวดีแบบไหนมาเล่าให้ฟังนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามใน อี พี หน้าสวัสดีครับ